สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจและช่องสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันเฮฮาค่ะ มื้อนี้ได้หยังมาปันกินวะติ ได้ข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีผักค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยากะทิค่ะ ผักก็มีถั่วงอกค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ ผักกาดดองเนาะค่ะ แล้วก็อันโหระพาค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะผัก เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลามาจัดกันเลยเนาะค่ะเนาะ กะทิตีนไก่นะคะทุกคน กะทิสาวสกลใส่ปลาแดกนำได้ค่ะ <laughs> มันยังนัวเนาะ ใส่นิดหน่อย มื้อนี้มาคนเดียวนะคะ บ่าวเยอรมันกินแล้วค่ะ ต้มมาม่าให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นบ่กินคลีนค่ะ ให้สาวสกลกิน จัดคลีนเยอะๆ เลย ใส่น้ำได้บ่หลายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเหี่ยลงไป ประมาณนี้เนาะ เหี่ยพัดสิบ่ได้กินละเนาะ มาค่ะทุกคน น้ำมันจะไหลลงไปแล้ว น้ำนองแล้ว เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ เลยค่ะทุกคน เฮ้ย ชิมก่อน แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ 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 คือบ่ถนัดแท้ล่ะ สิประมาณนี้แล้วเนาะ ขอเวลานอกก่อนเด้อจ้ะ <laughs> มาบัดนี้ ผักกะหลาย ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อน เป็นคนมักน้ำหลาย แต่กะถ้วยมันอันนั้นเนาะ ใส่จาน <laughs> ใส่จิกลิกจอกหลอก มาค่ะทุกคน กินเส้นก่อน มื้อนี้ใส่ตะเกียบ <laughs> แซ่บตัวล่ะ แซ่บมากค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน กินนำกัน ฮ้อน กินดอกก่อนแล้วค่อยใส่ผัก ชิมรสชาติที่แท้ทรูก่อนนะ ใส่ถั่วงอก โอ้ย ก็สิตกไปแล้วเนาะ ถั่วฝักยาวนิดๆ ถั่วฝักยาวซอยค่ะทุกคน กะหล่ำ ผักกาดดองซอย โหระพา โอ้ย หิวแฮง หิวแฮง โอ้ย สิบ่วิดมือ <laughs> บ่วิดมือแล้วค่ะทุกคน ปรับกล้องใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่มือก่อน บ่ถนัด ใส่ตะเกียบ แซ่บตัวละทุกคน พริก หิวคัก คำใหญ่มาเนี่ย หนาวแล้วค่ะ เยอรมนี ตอนเหนือ หิมะจักสิตกคือทางใต้เพิ่นอยู่บ่ ปีแรกที่สาวสกลมา ก็บ่มีวาสนาได้เห็นหิมะ พีได้มาเห็นปีสองค่ะ ขาวจนพูนอยู่งามๆ ค่ะทุกคน แต่ทางเหนืออาจสิตกน้อยกว่าทางใต้ หิมะตกบ่หนานะ แต่ปีกายนี่ก็ได้เล่นอันสเก็ตน้ำแข็งนะ อันลูดลงอะ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองได้กินแบบนี้ก็ดีใจ พอได้หายคิดฮอดบ้าน มาเยอรมันครั้งแรก ก็ยังบ่เคยเมือเมืองไทยเลยค่ะ 2 ปีครึ่งแล้ว คิดฮอดบ้านอยู่ แต่มันก็มีเหตุให้ยังบ่ได้กลับเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พวกลูกพวกอีหยังนี่ละ แล้วก็เรียน เรื่องเรียน เรื่องอีหยังแบบนี้ ก็บ่อยากให้มันขาดตอนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้อยู่นาน บ่คิดว่าสิได้อยู่นานปานนี้ ขออภัยคนไม่กินทีนนะคะทุกคน ค่ะทุกคน หน่วยความจำมันเต็มเนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะสาวสกลกะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ ของเราด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย